แล้วมน้ำมันขึนน้มันขึ้นอย่นีนะเไดอกาไหอเอาไปม้วยันด้วเอาไปเซตเอา้มาเซเอายมาเต้ลวดจ่กดเตตันี้จะเอกไปตั้งอยู่ทนบางเัาปด่งอนเาจะต้งรบเข้าจับมันตั้งไปนอนนะจัตั้งไนอนไปนอนนะไปนอนเล้มันรอนเ

วราม้นนอึแล okay, ้วม yes, yeah. ิ <you> oh. no, ้น้อนาตัวเด็กาิ้้นเนุ่งบอกวได้เอาทิ้งตัวดิซายเราทำอะไรท้ฉห้ปวดทอแล้วนะเอาิัไมาลนะาไปพัตเสือะเอาเสือเอาไป้องมาต้องทไปเนาะไปไป้เี่ยมคร่

nếu tao thì mình bỏ o mà, cái <laughs> gì đó, cái cái

所以我都包那一呃多少下？啊、我有一章搞几呀？六套，一章东多少天？刚哎，上、呃、开个哎，套头抓的嘛。